สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมร้านแซ่บก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ อยู่บริเวณด้านในของวัดบางแคใหญ่นะคะ เป็นทางเข้าด้านข้างนะคะ สุดทางนะคะ อยู่ติดน้ำนะคะ เราก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ มาลองทานดูอะไรแปลกๆดูแถวนี้เพื่อจะได้ไปไหว้พระนะคะ วันนี้เราก็มาสองที่นะคะ เข้าไปด้านในก็ให้ถอดรองเท้าเพื่อความสะอาดนะคะ ก็ทำ ทำโต๊ะไว้นะคะ ทำโต๊ะไว้นั่งหันหน้าไปทางริมน้ำนะคะ ก็มีเมนูที่ว่าเมนูเขาทำใหม่อีกเมนูหนึ่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็ใส่ส้มโอด้วยนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวใส่ไข่นะ มีให้เลือกไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เยี่ยวม้านะ ต้มยำเย็นตาโฟ ตรงข้ามนี่เป็นบ้านคนนะคะ ทำเหมือนรีสอร์ทเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็นั่งเตรียมแบบรอสั่งอาหารนะคะ นั่งก็ชิลๆบรรยากาศในร้านตอนนี้ยังไม่เที่ยงนะคะ สิบโมงกว่าๆนะคะ ก็คนก็เริ่มทยอยมานะคะ แล้วก็เดินสำรวจดูในร้านนะคะ ก็มีไอศติไอศครีมนะคะ ของฝากนะคะ อันนี้เป็นพวกหวานเย็นนะคะ หวานเย็นก็เป็นเลือกได้ทั้งน้ำกะทิและน้ำเชื่อมนะคะ ก็น่าทานนะคะ หวานเย็น เราก็เดินมาดูไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะดูแล้วเราก็จะได้สั่งนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ น่าทานมากเลยนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เขาสั่งกันนะคะ ห้าคนนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ น้ำกะทิ ลอดช่องแล้วก็แตงไทยน้ำกะทินะคะ น่าทานมาก ถ้วยละแค่ยี่สิบห้าบาท อร่อยชื่นใจนะคะ หลังจากทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จ อันนี้ก็วิวด้านหน้านะคะ ก็มีเรือพานักท่องเที่ยวชมตามคลองนะคะ เป็นเรือลำใหญ่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ วิ่งเรียบผ่านเลย ตอนนี้น้ำกำลังเยอะนะคะ วันนี้ น้ำก็ไม่ใสเท่าไหร่นะ น้ำเป็นสีขุ่นเลย น้ำทะเลหนุนขึ้นมานะคะ ถ้าสีแบบนี้เรียกว่าน้ำทะเลหนุนขึ้นมา เพราะตรงนี้อยู่ในเขตอัมพวา ดูใต้ในในตรงที่ห้อยขาเนี่ย แม้ริมคลองมีปลาด้วย เขาเรียกว่าปลาเสือนะคะ เดี๋ยวนี้หายากปลาเสือเนี่ยตัวใหญ่นะคะ ปลาเสือนี่เขาจะพ่นน้ำขึ้นมา ถ้าเห็นมดนะ เขาจะพ่นน้ำมาโดนมด มดก็จะตกลงไปนะ จะกินพวกสัตว์นะ พวกมด พวกอะไรพวกเนี้ยนะคะ อันนี้เขาขายของกระจุกกระจิกนะคะ เป็นน้ำตาลนะคะเขาประดิษฐ์เมื่อก่อนนี้จะเป็นพวกอะไรอมยิ้มธรรมดากลมๆนะ ตอนนี้เขาทำเป็น เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะ พอเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็มาที่วัด ค่ายบางกุ้ง วัดบาง วัดบางกุ้งนะคะ ที่มีค่ายบางกุ้งหรือโบสถ์ปรกโพนะคะอันนี้คือหลวงพ่อนินมณีที่อยู่ในโบสถ์นะคะ ให้ถ่ายด้านนอก ก็มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะรากของต้นไม้ขึ้นปกคลุมโบสถ์ไว้ ก็มีทหารยืนเฝ้าสี่มุมนะคะเขาทำรูปปั้นทหารยืนเฝ้าไว้ นะคะ จะดูบริเวณด้านข้างจะมีโบสถ์ด้านข้างโบสถ์เนี่ยจะมีรากของต้นไม้นะคะ ขึ้นพันไว้ นะ เห็นไหมอันนี้มีเห็นไหมคะ ต้นไม้เก่าแก่นะ รากพันไว้เนี่ยเรามองจากด้านข้างเราก็จะเห็น องค์พระอยู่ด้านในเห็นไหมคะมีต้นไม้ขึ้น ต้นไม้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ขึ้นปกคลุมเนี่ยราก พยุงโบสถ์ไว้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีปู่ฤาษีชีวกนะคะ แล้วก็มีเจ้าแม่สบายทิพย์นี่มีทหารยืนอยู่สี่มุม นะคะ อันนี้จากด้านข้างนะคะ ก็เลยมายืนถ่ายรูปด้านข้างตรงนี้จะมองเห็น ตรงนี้สวยงามมากใครๆมา ก็พลาดไม่ได้นะคะ ต้องมาถ่ายรูปมุมนี้สวยค่ะ เห็นรากต้นไม้แล้วก็เห็นองค์พระหลวงพ่อนินมณีด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านไปนะคะ ที่สมุทรสงคราม หรืออำเภออัมพวาก็มาไหว้ขอ พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ